ไปเดี๋ยวไปดูผานดุดปอรุ่งเรือง ว่าจะเอาอยู่ไหมหญ้ารกขนาดนี้ อ่ะพี่ถ่ายเลย เป็นไง
ตั้งเป็นเง่าเลย
ว้า
แจ๋วแจ๋ว
น่ะ ขนาดลกๆนะเนี่ย
ลกๆก็เอาอยู่
เฮ้ย เอาอยู่เฮ้ยปอรุ่งเรืองแน่นอนเว้ย
ของเขาดีจริงๆ
มันต้องอย่างงี้ เยี่ยม <laughs>
ของเขาดีจริง
โอ้ ลกๆก็เอาอยู่เว้ย นี่เลยครับนี่เลย สนใจจัดไป ดีแน่นอนรับประกัน